ป่านนี้พวกตำรวจเนี่ย มันใช้กล้องวงจรปิดเก็บภาพพี่หมดแล้วมั้ง
โห ทำเหมือนไปหลายวัน
อ้าว ไปอดีตก็ต้องพร้อมหน่อยดิพี่
เออ เออกูลืมบอกมึงไปกูส่งข้อความไปขู่ไอ้เต๋อแล้วว่ากูจะเล่นมัน
ฮะ ยังไงที่ไหนพี่
กูบุกไปหามันที่ทำงานแล้วก็ส่งจดหมายให้มันอ่าน
จดหมายขู่เหรอ
เออ
ป่านนี้พวกตำรวจเนี่ย มันใช้กล้องวงจรปิดเก็บภาพพี่หมดแล้วมั้ง
ยังไงวะ
ก็ยุคนี้เนี่ย กล้องวงจรปิดมันเต็มไปหมดเลยพี่ เอาจริงนะ ถ้าเกิดมันอยากตามหาตัวพี่เนี่ยหาได้ไม่ยากเลย แค่ไปไล่เช็คกล้องเอา ยกเว้นแต่มันจะขี้เกียจเหมือนพวกคดีทั่วไปอะ
โอ้ แม่งเอ้ย ถ้าเป็นไอ้เต๋อไม่มีตำรวจคนไหนขี้เกียจแน่ งั้นก็แสดงว่าอีกไม่นานมันก็จะรู้ว่าพวกเราอยู่ที่นี่ใช่ป่ะ
ใช่พี่
โอ้โห แย่เอ้ยโง่ชิบหายเลยกู พามึงซวยไปด้วยเลย
ผมไม่กลัวอะไรแล้วพี่ตั้งแต่มาเจอพี่เนี่ย
เออเออ แม่ง พร้อมป่ะ
ไปกันพี่
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น